สวัสดีครับกลับมาในเกมออดมานะครับผมเราไม่พูดพร่ำทำเพลงกันมากนะครับมาต่อด่านที่สี่กันเลยดีกว่าโอ้โห อยู่ในป่าเขียวชะอมโอ๊ย มีเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ต้นไม้นี่มันยิงเอ่ม ต้องกระโดดข้ามเหรออ๋อปีนต้องปีนมันเป็นเถาวัลย์แล้วเราโดนได้ไหม โดนได้ไหมเดี๋ยวผมลองลงดูนะครับ ลองโดนดูโอ้ยมันโดนไม่ได้ โอเคโอเคเรามาทางนี้ไปไม่ได้ครับ อ่าต้องโจมตีมันจริงๆด้วยนะครับ ตอนแรกก็งงทำไมไปไม่ได้ ฮึบ เออ มาหลีกหลีกทางไป อย่ามาบังอย่ามาบัง เออ อะไรอะไรต้องฟันหัวมันเท่านั้นอืม เม่นเหรอเม่นเหรอ อืมฟันไปเอ้ยเด็กคูล่าขายตรงครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ว่าไง อ๋อมีเกราะเหมือนเดิม โอเค เอ๊ะตรงนี้ข้างบนนี้มีอะไร นี่ไง ข้างบนมีเหรียญเอ้ยยังมีเหรียญอีกเหรอ อ๋อไม่มีแล้ว ด่านพิเศษ stage พิเศษเห็ดร้อนมาว่ามามีอะไรวันนี้มีอะไร อะไรอ่ะ อ้าวถึงแล้ว เอ้ย อะไรเนี่ย อุ้ยตกใจนะครับนึกว่านึกว่าจะตก โอเคเอ้ย เฮ้ยอย่าทำให้หวาดเสียวสิ เดี๋ยว ขอเก็บเก็บยาหุบอีกนะกำแพงเนี่ยโถ โอเคโดดเอ้ยเอ้ยเริ่มไม่มาโดดลงล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมไม่ได้แตะอะไรเลยนะ ก็นึกว่าจะถึงเลยเว้ยกำแพงเอ้ยเอ้ยอย่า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  โดดโดดขึ้นโดดขึ้นโดดขึ้นเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าตามมาอย่าตามมา เอ้ยอ๋อโอเค ฮึบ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 เอ้ยโดดซ้ายโดดขวาโดดซ้ายโดดขวา <laughs> โดดโดดขวาโดดซ้ายโดดซ้ายโดดขวาเอ้ยทำไมไปไม่ได้อะ เหมือนไปเหมือนมันไม่ไปไหนเลยอ๋อโอเคนี่ไง อย่านะอย่านะแล้วนี่มันตัวอะไร เอ้ยอือหือตาย อ๋อต้องกระโดดผ่านลิ้นมันไปไม่งั้นจะโดนงับโอเค มันเอาเกราะมาล่อแล้วนี่เองนะครับ อะไร อะไร ถึงแล้วใช่ไหมถึงแล้วต้องลงทางนี้โอ้ยโอ้ยอ๋อตรงนู้นตรงนู้นยังมีเหรียญอีก ขอเก็บเหรียญก่อนนะครับ เออโอเคถึงแล้ว เฮ้ยง่ายอยู่นะอันนี้เป็น stage พิเศษที่ง่ายที่สุดแล้วนะ โอเคได้มาแล้วเหรียญตาประทับ ไปกันต่อเลยเอ้ย ว่าไงมา มาเออเออฟันให้หมด
么么哒，
ปลิวไปเลยปลิวตกไปเลยวี่ไปเลย มาเจ้าลิง เออ พัดตกไป เรียบร้อย เดี๋ยวเก็บเหรียญให้ครบก่อน เอ้ย โดนอีกแล้ว เออ checkpoint ข้างบนมีอะไร มีอะไร เออ มีพวกนี้อยู่เหรอ ผมว่าด้านบนต้องมีอะไรอีกครับ นี่ไงเห็นไหมมีทางให้ขึ้น นี่ไง ไอ้ตรงนี้เอ้ยอย่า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 ยิงอย่ายิงอย่ายิง นี่ โดดเดียวเดียว โอ้ย เกือบตก เดี๋ยวนะ เก็บ อืม อ๋อ ตรงนู้น ตรงนู้นมีที่กระทืบอยู่ จะกระทืบ อึ๊บ มา เออ ได้แล้วเหรียญ เหรียญ เหรียญ โดริโทส โดริโทส ไป ไต่ไป ไต่ไป เอ้ย ข้างล่างมี checkpoint ครับ ลงก่อน เออ อย่า อย่าเกาะสิ เอ้ย โอ้โห แล้วมันยิงกันอย่างมั่ว ฟันหมดนะ ฟันหมดเลยนะ ยิงมั่ว ฟันหมด เออ เรียบร้อย นี่ไง อ๋อ ผมเก็บไม่ได้ มันต้องใช้เจ้าพืชตัวเมื่อกี้ในการเก็บ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บใหม่นะครับ นี่เจ้าลิง อือหือ โอ้โห แล้วมากันอย่างเยอะ มากันอย่างเยอะ นี่ไง จัดไป จัดไป เอ้ย เกือบตก นี่ โดด เอ้ย อย่า อย่า โอ้ย ไม่ทัน อือ เก็บได้แล้ว ที่เหลือก็ฟันไป พวกแกไม่มีประโยชน์แล้ว เออ มาลิง เจ้าลิงเหรอ เจ้าลิง โอ้โห ลิงจ๋อ ลิงจ๋อพัดลม โดนพัด ไป อือหือ โดดเหยียบ โดดเหยียบเหรอ ไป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  อุ๊ย เทพี เทพีอะไรสักอย่างครับ นอนอยู่ หลับอยู่ครับ เทพีป่าไม้ที่เราฟันไปเยอะแยะหรือเปล่า ที่มายิงเรานะครับ โดริโทสไม่ครบนะครับผม แต่เหรียญสามเหรียญครบ อ่า ตาประทับก็ครบนะครับผม อ่า เรามาต่อด่านที่ห้ากันเลย อุ๊ย มีขี่กระรอกด้วยครับ อืม อ๋อ เหมือนตอนที่ให้ขี่หมูป่าแน่เลย นี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ กระโดดได้หลายครั้งเหรอ อ๋อ กระรอกนี้เหมือนเป็น เอ่อ ตัวที่มันบินได้นะครับ กระรอกบินได้อะ เขาเรียกตัวอะไรนะ ตัวบางบ้าง บางบ้าง บางบ้าง บางบ้างหรือเปล่า ใช่ไหม เก็บเหรียญก่อน โอ้โห โอเค ได้อยู่ checkpoint ไป ตรงนี้บิน อือหือ มีเหรียญอย่างเยอะ นี่ตรงนี้ เอ้ย มันจะตก โดดบินบิน โอ้ย ไม่ใช่โดดแล้วเนี่ย แบบนี้บิน เอ้ย บินบินบิน ข้างบนมีอะไร ไม่มีนะครับ ต้องลงทางข้างล่างอย่างเดียว โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ บิน เออ บินขึ้นไป บินขึ้นไป ไงฮึบฮึบพึบเออขอขอเก็บเอื้อตาย ก็ยังดีนะครับผมที่เหรียญทองสามเหรียญเนี่ยคือถ้าเราเก็บแล้วมันก็จะเก็บเลยนะครับ อันนี้ต้องขึ้นบนหรือลงล่างอ่ะขึ้นบนก่อนนะครับเผื่อข้างบนมีอะไรอีกเงบ เอ้าไม่มีอะไรเอ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเอื้อ เดี๋ยวอืม แล้วก็ต้องลงแล้วก็ค่อยบินขึ้นอ่าแบบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวตก ถ้าไม่ตกก็โดนไอ้หนามแดงๆทิ่มเนี่ย มาฮึบเอ้ยว่าแล้วว่าแล้วเกือบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตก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  ต้องไปเริ่มใหม่อีก ขี้เกียจเริ่มใหม่แล้วนะ โอเคตรงนี้มีอะไรมีสะพานแต่ว่าแต่ว่าไม่มีอะไรอ่ะ มันจะวางสะพานไว้ทำไม เงย อ่าแล้วก็ลง อืมข้างบนนี้ต้องมีอะไรแน่นอน ถ้าเหรียญทองครบแล้วก็โอเค ไปไปไป ไปไปฮึบฮึบขึ้นขึ้นอ่า ลงแล้วก็บินโอเค ลงแล้วก็บินอืมอืม อืมอืมอืม โอ้โหด่านยาวมากอ่ะ อ่ะถึงแล้ว โอ้โหกว่าจะถึง ด่านยังยาว โดริโทสครบนะครับผมเหรียญสามเหรียญครบผมจำได้แต่ว่าเวลาเนี่ยไม่น่าจะครบโอ้โหปาไปเจ็ดนาทีเลยอะ โอเคเรามาต่อด่านที่หกกันเลยนะครับผมด่านนี้เป็นด่านบอสโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมต้องทำอะไรโดดข้ามใช่ไหมโอเค ผมไปไม่ได้อะ ทำอะไรอะ โจมตีเหรออ๋อต้องโจมตีอ๋อเหมือนเป็นปลาหมึกครับ ปลาหมึกอืม คราเค้นนั่นเอง โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันโจมตีไม่ได้เดี๋ยวโจมตีไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหตายเลยอะ ยังโหดเดี๋ยวนะวิ่ง วิ่งโอเคมาแล้ว อันด้านหลังผมโจมตีไม่ได้นะครับ เออ ลีกอนลีกอนลีไปโจมตี เดี๋ยวเดี๋ยวผมโอ้โอเคเอ้ยมาทางนู้นอีกโอ้โห โอ้โหยังลนยังลนตอนนี้ยังลนอือหือตาย เออตีหนวดมันเจ้าหมูหมูโดดหมูพาโดดโดดไปไหนโดดเอ้ยโดดไปไหนเดินเจอเห็ดเจอเห็ดโดดโดดขึ้นโดดขึ้นโอ้ยโจมตีหนวดอีก ไปไหนโดดขึ้นหมูอึบฮึบฮึบ checkpoint อะไรอ่ะนี่เป็นบอสแบบไหนเนี่ยโอ้ยตก โอ้ยปลาหมึก โอ้โห โอ้โหคราเค้น ตัวเบอร์เริ่มเลย เดี๋ยวผมต้องทำอะไรผมต้องทำอะไร ทำอะไร อ๋อมีเลือดด้วยครับ ผมต้องทำอะไรอ่ะ หลบเหรอหลบใช่ไหมเอื้อตายไม่ตายที โอ้ยโอ้โหตายเลย โอเคดูเหมือนด่านนี้จะโจมตีได้นะครับผม คือบอสตัวแรกเนี่ยมันโจมตีไม่ได้ ผมก็เลยนึกว่าต้องวิ่งหนีไปเรื่อยๆเหมือนตัวแรกนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้โจมตีได้ แล้ววันนี้เราต้องหลบใช่ไหม อ่ะเราไม่สามารถโจมตีได้ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ นี่ไงโจมตีแต่ตรงนี้เออ อ๋อเลือดจะลดไปทีละครึ่งหลอดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออ โอเคอืมเห็ด แล้วก็จะมีปุ่มให้เหยียบใช่ไหมเดี๋ยวอือหืออืมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เออทับไป โอเคมันก็จะไปทีละครึ่งหลอดนะครับ ลีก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 อืมเจ้าเห็ดมันโผล่มาอีกแล้วอ่ะนี่มันชอบโผล่มาแบบนี้นะครับทำให้หลบไม่ค่อยทันนี่ไงเห็นไหมอยู่ก็โผล่มา เหยียบไปเอ้ยเหยียบไม่โดนโอเคโดนแล้วอืมยิงลูกบอลแคนนอนใส่นี่ไง ว่าไงเจ้าปลาหมึกว่าไงเจ้าปลาหมึก โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงเห็ดมา เอ้ยแล้วนี่ผมหลบยังไงอ่ะ ต้องโดดโดดอีกทีโอเคเมื่อกี้ไม่ทัน โดดทับไป หลบโอ้ยตาย โอ้โหตัวนี้อย่างยากอ่ะ ยากกว่าที่ผมคิดไว้อีกนะครับ เงยมาแล้ว สวหนวดสองหนวดเออ ต้องโดดแบบเบิ้ลนะครับ นี่ นี่โดดโดดขึ้น แล้วก็โดดขึ้นอีกทีนึงโอเค เฮ้ยไอเห็ดไอเห็ดนี่มันชอบโผล่มามั่วๆครับ ผมหลบยากมากเลยเห็ดเนี่ยเนี่ย เออเออ เดี๋ยวหนวดมาอีกแล้วหนวดปลาหมึกมาอีกแล้ว เออ อือหือเห็ดมาอีกแล้ว โดด เลือดมันเหลือเหลือหลอดเดียวแล้วนะครับ อย่าอย่ายิงเห็ดมาอีกนะ อย่ายิงเห็ดมามั่วๆอีกนะ โอเคหนวดโอ้ยแล้วผมจะหลบยังไงเนี่ย เอื้อตายเลย โอเคเลือดมันเหลือล็อกเดียวแล้วนะครับ โอเคตรงนี้อืมต้องหลบแบบนี้ เหยียบไป เหลือโจมตีอีกทีเดียวแล้วผมต้องอยู่ด้านบนนะครับเพื่อความปลอดภัยไม่งั้นมันจะโยนเห็ดมา ผมหลบเห็ดไม่ค่อยทันว้าย เดี๋ยวเอาใหม่ขึ้นใหม่ โดดใหม่โอเค มาโจมตี เออตายไปเรียบร้อย ตายแล้ว โอ้ยกว่าจะผ่าน โอ้ได้ตาประทับมาแล้วนะครับผมเป็นเจ้าปลาหมึก โอเคเดี๋ยวดินแดนที่สามมาไว้ part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลาก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub ให้ผมด้วยนะครับ